พี่น้องหลายๆ คนเพิ่นสอบถามเข้ามาว่าช่วงนี้ราคาหมากเป็นจั่งใด อัปเดตหมากอยู่สวนให้เบิ่งแหน่จ้า ตามคำขอเลยพี่น้องจ๋า หลังจากที่หล้าบ่ได้อัปเดตสวนหมากให้พี่น้องเบิ่งมานี่โดนเติบแฮง เผลอแป๊บเดียวหมากม่วนนี่ก็อายุ 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง ตามที่เคยบอกไว้หลายๆ คลิปพี่น้องจ๋าว่าอีหล้าบ่ได้ปลูกพร้อมกันรวดเดียวเบิดทุกต้นเด้อ ช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือช่วงเดือนเมษาพี่น้องจ๋า มีนา เมษา พฤษภา ราคาหมากก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปานว่าราคาทองเบิด หยอกๆ พี่น้องจ๋า ก็บ่เทียบเท่ากับราคาทองละ แต่ว่าก็ถือว่าได้ราคาดีนะคะ อยู่หน้าสวนของอีหล้าจะขายในราคากิโลกรัมละ 100 ถึง 150 พี่น้องจ๋า บ่ดราม่าเด้อ ราคานี้ขึ้นอยู่กับว่าไผขายได้ แล้วก็อีกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่นั่นเป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า อยู่สวนของอีหล้าจะมีทั้งแบบขายเอง แล้วก็มีทั้งแบบมารับซื้ออยู่หน้าสวน ถ้าเป็นแบบอยู่หน้าสวนก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเข้ามารับซื้อ เพิ่นมาหาเอาเองเพิ่นพี่น้องจ๋า ขึ้นเองต่อยเอง แต่ถ้าเจ้าของสวนเป็นคนขึ้นให้ ราคาความเสี่ยงก็สิมีมาเด้บาดนี้พี่น้องจ๋า ถ้าแม่นพี่น้องท่านใดอยากปลูก ศึกษาหาข้อมูลเบิ่งเด้อจ้า สำหรับอีหล้าแล้วก็ว่าดีอยู่ เพราะว่าบ่ค่อยได้ดูแล ปลูกแบบให้เทวดาดูแลให้พี่น้องจ๋า เริ่มสิสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้องจ๋า 7 เมตร 10 เมตรขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ว บางต้นก็ปล่อยให้แก่ถิ่ม เพราะว่าเอาบ่ถึงเอาบ่ได้ แต่ถ้ามีผู้มารับซื้อเพิ่นก็มีวิธีขึ้นของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เอาได้พี่น้องจ๋า แต่ถ้าว่าให้ขึ้นเอาเองนี่ อีหล้าก็สิเลือกขึ้นแต่ว่าต้นที่มันบ่ทันได้สูง คือจั่งมื้อวานนี่พี่น้องจ๋า ก็ได้อยู่ประมาณ 20 กิโล ประมาณโลละ 100 ช่วงนี้ ราคานี้อีหล้าก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะเอาไปขายเฮาก็ต้องเอามาตัด เอามาแต่ง เอามาซ่อมให้ดูสวยงามก่อนเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าขายเบิดทั้งยวงแบบนั้นเด้ แต่ว่าอยู่แถวบ้านของอีหล้านี่จะหัก คือหักพวงออก เกิดว่าเป็น 10 กิโลจั่งซี้ก็จะหักพวงออก 2 กิโล 10 โลต่อ 2 โลจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องจ๋า จะบ่ได้คิดเต็มเด้อ เพราะว่าเอาให้แม่ค้าเพิ่นไปขายต่อ เพิ่นก็ต้องหักพวงออก สภาพสวนก็จะรกๆ แหน่พี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว ยังทันบ่มีเวลาตัดหญ้าอยู่ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับพี่น้องท่านใดอยากปลูกก็ลองศึกษาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสำหรับอีหล้าถือว่าโอเคจ้า ส่วนผลผลิตอีหล้าเริ่มได้เก็บตั้งแต่อายุหมากประมาณ 5 ปี 6 ปีเด้อ ทั้งนี้แล้วก็ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละสวนจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็อีกอย่างขึ้นอยู่กับว่าอายุต้นหมากที่เอามาปลูกจักปีจักเดือนจ้า อยากอายความรกของสวนหมากพี่น้องจ๋า แต่ว่านี่ก็คือความจริง หญ้าเครือๆ น่ะหลายหลายพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนเพียงส่ำนี้จ้าพี่น้องจ๋า ถ้าแม่นพี่น้องสงสัยหม่องใดสามารถคอมเมนต์สอบถามอีหล้าได้เด้อ อีหล้าก็ยินดีตอบตามประสบการณ์ของเจ้าของ อาจจะบ่แม่นนักวิชาการ อาจจะบ่ได้ฮู้ทั้งเบิด แต่ก็จะพยายามตอบตามสิ่งที่เจ้าของพบแล้วก็เจอมาจ้า การเฮ็ดเกษตรบ่มีถูกมีผิดพี่น้องจ๋า มีแต่ว่าเฮาลงมือเฮ็ดไปหรือยัง ถ้าพี่น้องชอบบรรยากาศของการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนปลูกผัก กดใจกดติดตามช่องอีหล้าไว้ได้เด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆ การรับชมจ้า ถ้าจะให้ดีอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อ
เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้าพี่น้องจ๋า